ใครที่โดนด่าจนฟอร์มตกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเลยนะครับ คือ รักตัวเอง มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองให้มากที่สุดนะครับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับ และมันอาจจะดูเหมือนแบบ มันเป็นเรื่องจริงเลยพี่ ผมเป็นอย่างเงี้ย ผมเลี้ยงไม่ผ่านตามที่เขาบอกเลย ผมแบบเสียบอลง่ายเหมือนที่เขาบอกเลย ผมแบบไม่แข็งแกร่งไม่เก่งพอตามที่เขาบอกเลย ดูสิ ผมเป็นอย่างนั้น ผมทำอะไรเขาไม่เป็นอย่างนั้น คือนอกว่า นี่ถ้าเกิดเราบอก นี่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเราเป็นไก่ เราคือกบ หรือว่า เราคือแฮมเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย คือแบบ เราจะเชื่อเหรอ เราจะเชื่อสิ่งที่เขาพูดจริงๆน่ะเหรอครับ ว่าเราคือสิ่งเหล่านั้นจริงๆอ่ะ ผมยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะว่า คนเราอ่ะมักจะชอบอธิบายนิยามไอ้สิ่งที่เขาเห็นเหตุการณ์ที่เห็น แล้วบางทีก็พูดออกมาโดยที่ไม่คิด มีใครสงสัยไหมครับว่า พอเราเลี้ยงหลบไม่ได้ ยิงไม่เข้าเล่นพลาด แล้วเขาพูดว่าอ้อเล่นพลาดอ้อยิงไม่เข้า มีใครสงสัยไหมว่าเขาพูดทำไมอ่ะ ก็ไม่เข้าไงทำไมอ่ะ ทำไมต้องพูดถึงอดีตของเราทั้งที่มันผ่านมาแล้ว อดีตที่เราดีๆมีตั้งเยอะไม่พูดถูกป่ะ <laughs> เช่นแบบอะไร เราหล่ออย่างเงี้ย เราเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้ เรายิงประตูเข้าเนี่ย ตอนวันที่เท่านั้น เมื่อ เดือนที่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่พูดนะ คนเรานะครับมักจะพูดในสิ่งที่แบบ เป็นที่จดจำในทางที่ไม่ดีนะครับ เราก็ลองดูตัวอย่างสินักบอลระดับโลกคนเก่งๆทั้งหลายอ่ะ โรนัลโด้อย่างเงี้ย <laughs> ได้แชมป์ได้บัลลงดอร์ได้ ยิงประตูนู่นนี่นั่นโชว์ท่าเท่มากมายนะครับ ทุกวันนี้นะครับก็ยังมีคนเขาเรียกว่าไง แซะหรือว่าดูถูกโรนัลโด้อ๋อไปอยู่ลีกบอทหรือว่าแบบ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่รักสโมสรนู่นนี่นั่น เห็นไหมครับ ทั้งที่ความสำเร็จ ที่เขาทำมีให้ชื่นชมตั้งเยอะแยะ เห็นไหม หรือแม้แต่แบบ เมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้หรือว่านักบอลใครก็ตามที่มีผลงานดีอ่ะพอผลงานไม่ดีปั๊บโดนล้อโดนนู่นนี่นั่นนะครับ และไม่ใช่แค่คนเดียวที่ล้อแบบนึกออกป่ะแฟนบอลทั้งโลกไม่รู้ฝั่งไหนฝั่งไหนนะครับ ขนาดพวกระดับโลกยังโดนเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันเป็นเหมือนกับ เป็นพฤติกรรมหนึ่งของมนุษย์ที่ชอบแบบนั้นน่ะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะด่าเราอะไรยังไงโน่นนี่นั่น เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันแทบไม่ต้องสนใจเลยครับ เพราะว่าเขาจะหาเรื่องเราจนได้นะครับ ต่อให้เราแบบ ยิงเข้า3ลูกทำแฮตทริกโชว์ฟอร์มดี ได้แชมป์โน่นนี่นั่น เขาจะหาเรื่องจนได้นะอ้อเลี้ยงเยอะไม่แบ่งบ้างเลยไม่แบ่งให้ฉันยิงบ้าง หรือว่าอะไรโอ้เลี้ยงหล่อแอคสาวนี่ว่าอย่างเงี้ย หรือว่าแบบโหเล่นอย่างงี้ ทำไมไม่ติดทีมชาติเลยอ่ะอย่างเงี้ยไม่ไปทีมชาติเลยล่ะคือเนาะป่ะ นี่ขนาดแบบ เราเล่นเก่งแล้วนะ เราโชว์ฟอร์มได้อย่างดีแล้วนะ มันก็ยังมีเรื่องราวมาแบบ มาให้เราเจอแบบนี้จนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เล่นบอล ให้สนุก เล่นบอลในแบบที่เราอยากจะเล่น การผิดพลาดการแบบ นู่นนี่นั่นนะครับ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน เกิดขึ้นกับคนที่พูดว่าเราด้วย เชื่อไหมครับว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์ที่เขาเล่นพลาดอะ แต่ทำไมนะครับทำไมเขาไม่พูดว่าตัวเองอะ ทำไมคนอื่นไม่ว่าเขาบ้างอะ หรือการที่เราว่าเขาคืนเขากลับแบบ นอกป่ะ เขาเรียกว่าไงนะโต้ตอบเรากลับในทางที่ไม่ดีอย่างเงี้ย ทั้งที่เขาก็ทำกับเราก่อน ผมถึงบอกนะว่าเราไม่ต้องไปสนใจ สนใจก็เหนื่อยเปล่านะครับ สุดท้ายแล้วเราเล่นบอลไปอีก10ปี20ปีหรือแบบตอนอายุเท่าไหร่ก็ตามอ่ะ เรายังจะกังวลกับเรื่องนี้อีกหรือเปล่านะครับ เราเอาเวลาไปสนใจคนพวกนี้มาสนใจลูกบอลที่เราชอบกีฬาฟุตบอลที่เราอยากจะเล่น และทำให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวันน่าจะดีกว่านะครับ หรือใครที่แบบว่าไง อ๋อต้องยอมรับความจริงพี่เราฟอร์มตกงั้นจริงๆต้องเชื่อเขาคือนอกว่า เรายอมรับแล้วเป็นไงอ่ะก็นี่ไงฟอร์มตกอย่างเงี้ย นอกว่า บางทีนะครับเราต้องนึกถึงแต่สิ่งดีๆของตัวเราเองเอาภาพที่ดีในหัวเราที่แบบผมเชื่อว่าทุกคนมีสิ่งที่ดีในตัวเองแล้วก็ทำสิ่งที่ดีมามากมายที่แบบ คนหลายคนชื่นชมแม้แต่ตัวเราเองยังภูมิใจอย่างเงี้ย แต่เราจะลืมไปหรือนึกไม่ออกนะครับเพราะว่าภาพของ การที่แบบ นอกว่าคนอื่นมองในแง่ลบในทางที่ไม่ดีกับเรามันเยอะเหลือเกินนะครับจนแบบมันบดบังภาพที่ดีของเราในอดีต นึกถึงสิ่งที่ดีของเรา เราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดเลยนะครับ เราเป็นในสิ่งที่เรากำลังจะเป็น สิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ในตอนนี้ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เราอาจจะคิดว่าเราเก่งแล้วก็มีคนว่าเราอีกเราอาจจะคิดว่าเราไม่เก่งอีก แล้วเราก็อาจจะเปลี่ยนใจในอีก1ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยคือเนาะว่าแทนที่เราจะเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้ และยึดมันไว้ว่า ฉันเป็นหนึ่งสิ่งที่ฉันอยากจะเป็นและฉันอยากจะคิด อยู่ที่ตัวเรา มันต้องมีเหตุการณ์ที่เราเลี้ยงหลบได้มีเหตุการณ์ที่ยิงประตูเข้ามีเหตุการณ์ที่แบบคนแบบ ชื่นชมเรานะครับให้กำลังใจเรา นึกถึงภาพเหล่านั้นบ่อยๆนะครับ เราควรอยู่ในความทรงจำ แล้วก็สังคมแบบนั้นนะครับ ดังนั้นใครที่โดนด่าจนฟอร์มตกอะ ได้เวลาที่ฟอร์มในอดีตที่แบบเรากำลังรุ่งเรืองของเรานะครับ กลับมาได้แล้วนะครับ ตัวเราในตอนนั้นยังคงเหมือนเดิมยังคงอยู่ในตัวเรา เราแค่แบบ ปิดล็อกเก็บตัวเราเอง ในตอนนั้นใส่ในลิ้นชักนะครับแล้วก็ลืมมันไปนะว่าเรามีแบบ ความทรงจำแบบนี้อยู่ด้วยอย่างเงี้ย ดังนั้นปลดปล่อยตัวตนของเราออกมา เอาร่าง ที่เทพของเราออกมาร่างที่แท้จริงของเรานะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ